สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายลายสก๊อตนะคะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ โดยประมาณการ ห้าสิบแปด บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะเป็นเชิ้ตลายสกอตอยู่ในนี้ต้นทุนประมาณการนะคะ
ค่ะ
ห้าสิบแปด บาทค่ะ ลูกค้าจะมีทั้งตารางเล็กตารางใหญ่ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ลูกค้าจะตาเล็กตาใหญ่มีมาหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
แต่อาจจะมีสีพื้นปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าบสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายด้วย
อ่ะบอสจ้า
รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเราทิ้งท้ายด้วยเสื้อเชิ้ตชายลายสก๊อตของเรานะคะ อยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าได้งานรวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ทั้ง ยู เอส เลยนะคะ เป็นก๊อตเล็กก๊อตใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแขนสั้นแขนยาวนะคะ
ค่ะ
มีคละมานะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าปาดเรื่องแบรนด์ก็ไม่แพ้กันไม่น้อยหน้าไปเลยค่ะ
จ้า
ลูกค้าจ๋ามีคะมาอยู่ในนี้เลย ที่มินเจอไปก็จะมีแฮงเกอร์ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นบอสค่ะ แล้วก็เป็นโปโลค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็คาเวนคายนะ
ใช
แบร่นด์มีคะมาอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
คุ้มๆยั่วๆมากเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าขายงานเชิ้ตผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ
แนะนำแนะนำได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อ่า ไอชอต
ตัวนี้ Express ป๊า
ปาด
ด
แบรนด์ไง <laughs> พี่นางอ่ะปาดพร้อมหนูทำไม
<laughs> ก็คือแบรนด์ไงลูกค้า
ใช่
แบรนด์หลากหลายนะ แบรนด์มีคละมานะคะ เจอทั้งฝั่ง ยู เอส แล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นนะคะ เรื่องของแบรนด์
ใช่ค่ะ
ชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีพร้อมจะส่งกันเลยทีเดียวค่ะ
ได้ค่ะ
สี่สิบห้า โล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่ค่ะ ซื้อสองกระสอบนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ สวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจจะต้องไปซักทำความสะอาดบ้างอาจจะต้องไปรีดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
หมวดนี้นะต้องรีดเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าของเรานะคะ เน้นเป็นผ้าคอตตอนเนาะเน้นเป็นรวมผ้ามานะคะลูกค้าจ๋าถ้ารีดนี่คือจะเห็นผ้าที่ชัดเจนขึ้นและผ้าของเขาก็จะเงาขึ้นนะคะ
จ้า จ้า ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ดีด้วยนะพี่นาง
ค่ะ
หมวดนี้นะได้ทั้งแขนสั้นแขนยาวเอาไปคัดแยกทำราคาได้เลย
ค่ะ
แต่อยู่ในนี้ค่ะรวมมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจากแขนสั้นแขนยาวนะคะ ตกเฉลี่ยประมาณการตัวละ ห้าสิบแปด บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าคือแบบว่ามาคาขากันเลย
ค่ะ
คัดแยกทำราคาที่แตกต่างได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แอโร่ค่ะ
ป๊าดแบรนด์ไม่พักจริงๆนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสินค้าแต่ละกระสอบนะคะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมา ไม่ได้การันตีว่ากระสอบไหนจะเจอแบรนด์เยอะหรือแบรนด์น้อย กระสอบไหนจะเจอแขนสั้นเยอะหรือแขนสั้นน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าในหนึ่งกระสอบมีคละมาให้เลย ถ้าลูกค้าดูรีวิวแล้วชอบสไตล์ประมาณนี้ ชอบแบรนด์ประมาณนี้ แนะนำลูกค้านะคะ ซี เอฟ เป็นกระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าด
Quiksilver ค่ะ
ควิกเข้ามาลูกค้าจ๋าคุ้มจริงๆกระสอบนี้นะคะ
มาจ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าชอบนะคะ อยากได้แบรนด์ตามที่เรารีวิวค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
จ้ะ
เป็นกระสอบนี้ไปเลยค่ะ ได้ครบทุกตัวแน่นอนได้น้ำหนัก
ค่ะ
สี่สิบห้า กิโลเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะป๊อด
อ่า ต่อด้วยแวนเฮาค่ะ
โอ้โหแบรนด์
แวนแวนแวนก็มาเด้อลูกค้าจ๋าแบบสีของเขานี่คือมาแบบสีเรียบร้อย
ค่ะ
สีสุภาพ
ค่ะ
สีออกงานค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ทุกกลุ่มทุกวัยด้วยนะคะ
จ้ะ
เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะซีเค
อ้าวแวน
ต่อจ้า
ป้า ดของหนูแวนต่อเนื่องเลยนะพี่นา
โอ้โหแบรนด์ แบรนด์เยอะมาก
แวนมา
ลูกค้า
ค่ะ
แบรนด์เยอะนะคะสำหรับกระสอบนี้นะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ซี เอฟ ได้ ลูกค้าจ๋าตาสกอตนะ ตาเล็ก ตาใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นผ้าคอตตอน
ค่ะ
ผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ
ค่ะ
เหมาะกับทุกวัยของกลุ่มผู้ชายเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า คุณผู้ชายนะได้ทุกวัยนะ ลูกค้าไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองใส่ทำงานนะคะ ลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
ได้หมดเลยนะ ใครชอบสกอตสกอตลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
บานาน่าค่ะ ใช่ค่ะพี่นางตัวนี้เท่มากเลย
อะไรคะ
แต่แล้วเป็นแบรนด์บานาน่าด้วยนะตัวเนี้ยสีแบบว่าใส่คู่กับกางเกงยีนเนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าใส่คู่กับกางเกงคอตตอนค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่ายิ่งถ้าเป็นงานแบรนด์ด้วยนะต้นทุนอยู่ในนี้ห้าสิบแปดบาทลูกค้าจ๋าขายตัวละสองร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาสองร้อยทุกตัวได้เลยนะ
ได้จ้ะ
ลูกค้าจ๋าหรือว่าบางพื้นที่บางตลาดนะคะถ้าแบบลูกค้าเอาไปจับ mix จับ match นะคะอาจจะ
ค่ะ
up ทำราคาได้ที่สูงกว่านี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ละตัวมีแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋ามีแบรนด์ยี่ห้อคละมา บางตัวไม่มีแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลย ลูกค้านะคะสามารถเอาไปคัดแยกนะคะซักรีดทำราคาได้ ลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการ ห้าสิบแปด บาทเป็น Dockers จ้า
ปาดแบรนด์ไม่พักเลยค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลย
ใช่แล้ว
Calvin Klein มีมาค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็
จ้า
Dockers ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่แล้ว
Arrow Banana Gap ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่าฮะ จ้า
หลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้ หรือลูกค้าอยู่ใกล้เคียงกับบัคเราค่ะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนตัดสินใจซื้อ้ได้
ได
หลากหลายอ่าหลากหลายอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ หลากหลายรายการ
ใช่ค่ะ
ถ้าเข้ามาที่บริษัทบัคนะข้อดีของเขานะมีโค้กเย็นเย็น
ค่ะ
มีไอศครีมนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงระหว่างที่แบบว่ามาเดินดูสินค้านะคะ หรือว่าลูกค้าที่แบบว่าอ่าสนใจหรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่สะดวกเข้ามาเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า
ค่ะ
Facebook ค่ะ ลูกค้าจะสามารถ add ไลน์ได้ทุกเบอร์เลย หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะมิ้นมิ้นก็อธิบายไปพี่ก็ได้แบรนด์ไปนะคะ ลูกค้าจ๋า Izod ค่ะ เมื่อกี้อะไรนะคะ Carhartt ค่ะ ลูกค้าจ๋าบานาน่าค่ะป๊าดพริวบานาน่าพริวพริว
Wrangler โอ้เอาไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ ยาวไปค่ะ
ไป ลูกค้าลูกค้าต้องต้องคุ้นเพลงนี้นะ ลูกค้าต้องต้อง
บอแมนบอแมนลูกค้าต้องคุ้นเพลงนี้ลูกค้าต้องคุ้นกับนางนะคะ
ต้องเคย
พี่นางต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
เอามาอีกแล้วจริงๆเด้
อา Dockers
เอาบานาน่าค่ะ
ปาดของมินเจอแรง
พริวบานาน่าพริวพริว
ของมินเจอเป็น Wrangler Gap Dockers
แบรนด์เยอะมาก ค่ะ
แล้วของพี่นางเจออะไรคะ Banana อ่ะของมินต่อให้
บานาน่า
Banana อีกตัวหนึ่งค่ะพี่นาง
อ่าป้า
อ่ะอีกสักหนึ่งผลงานเพลง
มันจะมีเพลงใหม่มาเรื่อยๆลูกค้ารอฟังได้เลยนะ
ใช่ไหมคะ โอ้ตายแล้ว
รอฟังได้เลยนะลูก
ตายแล้วนะคะอ่ะ
ไม่ใช่รอติดตามรีวิวนะรอฟังเพลงได้เลยเดี๋ยวนางจะมาร้องเพลงให้ลูกค้าฟังวันละนิดจิตแจ่มใส
ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากฟังส่วนตัวนี่ add ไลน์พี่นางไปฟังได้ใช่ไหม
อะไร เอาลูกค้าฟัง
อ่ะ แวนค่ะ
ฟังเพลงวันละนิดจิตแจ่มใสนะแต่ถ้าลูกค้าฟังทุกวันนี้ลูกค้าบอกว่า เริ่มจะไม่แจ่มใสเอาแวนค่ะต่อกันที่แวนจ้า
ปา ด แบรนด์ไม่พักจริงๆนะช่วงเราพูดเราอธิบายนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวเราก็หยิบเป็นแบรนด์ให้ไม่ได้เอ่ยชื่อแบรนด์ให้นะคะลูกค้าจ๋าแต่แบรนด์ของเขามีค้ามาเลยมีทั้งฝั่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยู เอส ฝั่งญี่ปุ่นค่ะลูกค้าจ๋าแต่เราไม่ได้การันตีว่าเป็นแบรนด์ฝั่งไหนจะมาเยอะหรือมาน้อยเป็นแบรนด์ไหนที่จะมาเยอะกว่านะคะหรือว่าจะเป็นแบรนด์เฉพาะของเขาก็มีคะมานะคะ
ควิกจ้า
ป้าโอนาวีหนูอะ
ป้า โอ้โห แบรนด์ไม่พักจริงๆนะ
จริง
ลูกค้าหลากหลายแบรนด์เลย ลูกค้าจ๋าสนใจนะ กระสอบนี้ ซี เอฟ ได้ หรือลูกค้าสายลุ้นค่ะ เรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด สองหมื่น ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเราเลย เป็นสมาชิกแล้วลูกค้าจ๋าในแต่ละเดือนอ่าบัคมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่าน
ค่ะ
เรียกได้ว่าคืนกำไรให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบัคเราในแต่ละเดือนนะ เราจะมีโปรโมชั่นให้ เดือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เดือนมิถุนายนนะ ลูกค้าจ๋าสินค้าลดราคาพิเศษนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณ เก้า รายการกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะลูกค้าฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจยังไงนะคะ ลูกค้าจะ inbox เข้าหาเราได้
ได้ค่ะ
หรือนำเบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook นะคะ เข้าอาจเอาไป add ไลน์หาเราได้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าจะหลากหลายช่องทางในการติดต่อบัคเลย หรือจะเข้ามาดูสินค้าจริงก่อนได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสะดวกเข้ามาวันไหนสามารถเข้ามาได้เลยนะเพราะบัคของเราไม่หยุดนะช่วงนี้ยังเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูสินค้าจริงนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้
ได
อย่างที่แจ้ง้เลยค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามา เราก็มีเป็นนะคะ ลูกค้าสามารถจัดส่งขนส่งได้นะคะลูกค้าจ๋าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้ของชัวร์แน่นอนนะคะ ห้าหกเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจตอนนี้สามารถทักหาพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะลูกค้าการจัดส่งของเรานะคะมีทั่วโลกเลยลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะลูกค้าจะอยู่ประเทศอะไรนะคะสามารถสอบถามเราได้นะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะอ่ะ อันนี้ขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆค่ะ
โปโลค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเสื้อเชิ้ตชายลายสก๊อตจ้ะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะสี่สิบห้า
แวนค่ะ
โล ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ห้าสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ